ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่ต้องมาให้คุณครูนะหนอนบุ้งอ่ะ
ไม่เหม็นนะมันก็หอมนะ เวลาไปใส่น้ำมันจะหวานแล้วมันก็จะมีรสหวานตำข้าวใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ตั๊กแตนตำข้าวตั๊กแตนแหละคุณตั๊กแตนขายาวอย่าไปจับมันจะตาย ให้เพื่อนขาหลุดเลย กลับมาอย่ามุดเข้าไปทั่ว มีตัวผึ้งมิ้ม
อย่าไปโดนนะลูก
ต่อยอันนี้แมลงมีพิษ
ดูเฉยๆค่ะ
มันมาหากินน้ำหวานจากดอกไม้เห็นไหม
ไม่จะว่าดอกไม้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บดอกไม้
สวยนะเนี่ย
สวยดอกไอเนี่ยกระดุมทองกระดุมเงินก็สวย
เหมือนแมงมุมอะสิค่ะ เดี๋ยวไปชนเพื่อนนะเอาลุกขึ้นเดี๋ยวเขาจะเอาไปไว้นู่นรั้วของเรา
รถเหยียบ
ยางล้อของเราเพื่อนที่เอามา
เห็นไปเห็นไปอ่ะ
แหมเบสเก่งนะเบส ใจเย็นลูกไม่ต้องรีบ ถ้ารีบแล้วมันจะล้มใจเย็นๆค่อยๆไป
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู่นทางนู้นไป
ดันไปดันไปข้างหน้าค่ะ
ไม่ ไปถึงแล้ว
ใจเย็นช่วยกันช่วยกัน
เออ ไปไป
ตานั่นแหละ นึก